สนับสนุนโดย บ้านฟ้าปิยรมย์เลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม สี่จุดห้า ล้านบาท โทร ศูนย์สอง เก้าแปดเจ็ด เก้าสามแปดศูนย์ ถึงสาม
ประเทศจีนกว้างใหญ่ไพศาล มีชนเผ่าหลายชนเผ่า มีหลายมณฑล มีหลายหัวเมือง เหตุใดพระนางบูเช็กเทียนจึงสามารถปกครองดูแลได้ทั่วถึง ทำให้อาณาประชาราษฎร์มีความสุขได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง แม้ว่าชายาของหลี่เสียนพระราชโอรสจะพยายามเลียนแบบ คือพยายามจะดึงอำนาจเข้าสู่ตนเอง แต่ก็ไม่สามารถจะทำได้เป็นผลสำเร็จ ไม่เป็นที่รักของขุนนางและชาวประชา รวมถึงองค์หญิงหยงไท่ราชธิดา ต้องการที่จะเป็นใหญ่ดังเช่นพระราชมารดา ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จเป็นฮ่องเต้หญิง องค์แรกองค์เดียวของประเทศจีน ซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่นับในอดีตนะคะ ที่ยังมีคนนอกด่านหรือมีอิทธิพล หรือสมัยราชวงศ์ชิง จะมีซูสีไทเฮา หรือจะมีเมี่ยวจวง หรือว่าใครก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับบูเช็กเทียนได้ ทั้งนี้มาตั้งแต่วัยเยาว์ บูเช็กเทียนเข้าวังตั้งแต่เด็ก ได้เรียนรู้และศึกษาตำรับตำราต่างๆ ที่มีอยู่ในวังในยามว่าง แทนที่จะใช้เวลาในเรื่องของการซุบซิบนินทา หรือว่าฝึกที่จะปฏิบัติอย่างนางในทั้งปวง ทั้งอย่างศึกษาและใกล้ชิดกับถังไทจงฮ่องเต้ด้วย ดังนั้นบูเช็กเทียนจึงเก็บเกี่ยวเอาความรู้และการศึกษาต่างๆ รวมทั้งศึกษาในเรื่องของประวัติในอดีตตั้งแต่ยุคชุนชิว ถึงสมัยชินซี ราชวงศ์ฮั่น ปลายฮั่น มาถึงสุย ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอย่างกว้างขวางทีเดียว มีความทรงจำที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่ว่าจะมาแค่ชิงความเป็นใหญ่เท่านั้น ยังต้องอาศัยความรู้ด้วย เมื่อบูเช็กเทียนขึ้นว่าราชการ ในระยะแรกก็ยังสนับสนุนให้ถังเกาจงว่าราชการและช่วยดูแลอย่างทั่วถึง แต่ว่าถังเกาจงนั้นยังมัวเมาในเรื่องของราชสมบัติและสนมนางใน ในที่สุดบูเช็กเทียนจึงเข้าช่วยเหลือในเรื่องของข้าราชการ รวบรวมคนดีมีฝีมือทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊เข้ามาช่วยในการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อสืบนโยบายของถังไทจง ยกตัวอย่างเช่น รู้ว่าเป็นประเทศกสิกรจึงยกเว้นภาษีที่แพงกับเหล่ากสิกรทั้งหลาย รวมทั้งเรื่องของการเกณฑ์ทหาร ทำให้พืชผลผลิตนั้นอุดมสมบูรณ์ เพราะได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ทั้งยังมีไร่นาตัวอย่าง ให้ข้าราชการนั้นทำไร่นาเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน สอนให้ประชาชนนั้นทำนาอย่างถูกต้อง และรู้เท่าทันในเรื่องของฤดูกาล ดังเช่นเจียงไท่กงได้บัญญัติเอาไว้ นอกจากนี้แล้ว ในเรื่องของการวางรากฐานในการปกครอง มีการศึกษากฎหมายในอดีต รวมทั้งการวางรากฐานในเรื่องของกฎหมายโดยศึกษากฎหมายของจางซุนอูจี้ เพราะถึงแม้จะไม่ถูกกัน แต่ในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองนั้น บูเช็คเทียนยังมีใจคอที่กว้างขวางที่ยอมรับในการบริหารบ้านเมืองที่ดีเยี่ยมในสมัยของถังไทจง มีการส่งเสริมคนดีมีความสามารถ ยกเว้นระบบเส้นสาย ส่งเสริมในด้านการศึกษาให้ประชาชนมีการศึกษา ใครก็ตามที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ว่ายากดีมีจน หรือไม่ใช่ลูกขุนนาง ก็สามารถสอบเข้ารับราชการเพื่อรับใช้แผ่นดินได้ ดังนั้นบูเช็คเทียนจึงสามารถรวบรวมความคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่ มาช่วยในการบริหารบ้านเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งเป็นที่รักของประชาชนทุกคนด้วย ยามใดที่บ้านเมืองมีปัญหา บูเช็คเทียนก็จะต้องเข้าถึงปัญหาของประชาชน ให้ขุนนางนั้นรายงานวันละสิบคนในเรื่องราวของท้องถิ่นต่างๆ บูเช็คเทียนทำงานหนักตลอดชีวิต อาจจะมีนักประวัติศาสตร์บางคนที่ไม่เห็นด้วยที่ผู้หญิงปกครอง แต่ว่าการที่ผู้หญิงปกครองอย่างมีประสิทธิภาพ ก็เป็นสิ่งที่ควรศึกษาอย่างยิ่ง